อ่ะลืมเล่าอีกเรื่องหนึ่งว่าปกติอะเป็นคนที่แบบยิง ad เราไม่เคยประสบความสำเร็จเลย หลายปีที่แล้วยิง ad ทีไรก็คือเจ๊งกระบงทุกทีขาดทุนทุกครั้ง แต่เมื่อไม่นานมานี้ทุกคนเจ้าบอล booster ของฟาเกอร์นะคะ คือแบบยิง ad ขายดีถล่มทลายจนของหมื่นชิ้นหมดภายใน 10 กว่าวัน แล้วก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบภูมิใจเราดีใจมากๆ ที่แบบสิ่งที่เราพยายามมานานแสนนานเนี่ยมันเริ่มจะแบบงอกเงยมันเริ่มจะแบบเห็นผลแล้ว และแบบแนวทางหลาย ๆ อย่างที่เราแบบมีมุมมองกับธุรกิจว่าเฮ้ยถ้าเราจะเลือกขายสินค้าเนี่ยในฝั่งแบบว่า modern trade หรือว่าในฝั่งร้านค้าเนี่ยเราจะยิง ad เนี่ยลูกค้าเขาจะโอเคกับเราไหมหรือว่าเราจะขายออนไลน์เนี่ยมันจะมีปัญหากับลูกค้าที่เราแบบดูแลอยู่หรือเปล่า ตอนหลังนะคะ เราก็ได้ตกผลึกว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ มันสามารถทำไป 2 ทางได้ ไม่ว่าจะเป็นในทางของออนไลน์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในทางของแบบลูกค้าเราทั้งสองทางก็คือ เหมือนแบบก็มีผลดีด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่าในการยิง ad นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นการยิงประชาสัมพันธ์หรือว่ายิงขายสินค้าเนี่ย พอสินค้ามันอยู่ในกระแส มันติดกระแสเนี่ย มันก็ทำให้สินค้าที่วางขายในร้านในห้างเนี่ยขายดีขึ้น แล้วตอนนี้สินค้าก็คือถูกเรียกเข้าไปในห้าง โดยที่แบบไม่ต้องไป present หรือว่าไปนำเสนอเลยทุกคน เพราะว่าสินค้ามันขายดีในออนไลน์แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือไม่คิดไม่ฝันว่าแบบออเดอร์ล็อต2เนี่ยจะสั่งมาอีก 50,000 ชิ้น แล้วเร่งออเดอร์การผลิตเนี่ยให้มาถึงภายในแบบสิ้นเดือนนี้อะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบเกินฝันมากแต่เรารู้สึกดีใจแล้วถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยมากขึ้น แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราดีใจที่เราไม่เคยยอมแพ้ คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรแบบสำเร็จภายในทันท่วงทีหรือว่าภายในเวลาระยะอันสั้น แต่ว่าถ้าเราทำมันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ทุกคน วันที่เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจมันก็จะมาถึง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การประสบความสำเร็จที่แบบยิ่งใหญ่นะ แม้ว่ามันจะเป็นความสำเร็จเพียงเล็กน้อย แต่มันก็เป็นแรงผลักดันนะคะทำให้เราแบบฮึดสู้ แล้วก็มี energy ในการที่จะทำงานอื่นๆต่อไปค่ะทุกคน นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันบ้างานแล้วก็ไม่หยุดไม่หย่อนในตอนนี้